And I can't wait so we can break apart the
เอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Wintu TV นะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม PES 2021 นะครับทุกคน ก็วันนี้ครับผมก็จะมาสอนวิธีการสลับ ID นะคะไปเล่นอีก ID นึงนะครับใน PES 2021 นะฮะ ก็บางคนจะซื้อรหัสมานะฮะจากคนอื่นมาแล้วไม่รู้นะคะว่าทำยังไงครับผมนะ ก็ไปดูกันเลยครับผม ที่แรกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดมาตรงคำว่า extra นะฮะนี่ extra ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อไปครับผมนะกดไปที่คำว่า support นะฮะ support แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้ครับก็กดคำว่า link data นะฮะ แล้วก็ให้เราดูตรงนี้ครับผมนะว่า ตรงว่าเราสมัคร ID Konami หรือยังนะฮะ ถ้าเกิดไม่สมัครให้ท่านผู้ชมไปสมัครกันด้วยนะครับผมนะ ก็วิธีสมัครก็มีหลายทางนะครับผมก็ดูใน YouTube ก็เขาก็สอนกันเยอะแยะนะครับผมนะแล้วขั้นตอนต่อไปครับผมให้เราออกเกมฮะ ให้เราออกเกมนะครับผมแล้วก็ปัดลบมันทิ้งนะฮะ แล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับผมรอโหลดนะครับรอสักครู่นะครับผมพอเกมมาแล้วอย่าเพิ่งกดเริ่มเกมนะครับ ให้เราเนี่ยมาดูตรงมุมขวาล่างสุดนะฮะ ก็มันจะมีขีด3ขีดก็ให้เรากดเข้าไปครับผม แล้วก็กดไปที่คำว่า data transfer นะคะ หรือใครอ่านไม่ออกก็อันที่4นะฮะ 4 แล้วก็กดคำว่า transfer from a Konami ID linked account นะฮะ อันเตือนที่2 กดมา มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะคะผมนะ ก็ให้เรากดคำว่ากดตรงตัวหนังสือสีแดงนะครับ กดมาแล้วก็ให้เรานะครับใส่อีเมลของเราเข้าไป ใส่อีเมลรหัสที่เราจะสลับนั่นแหละฮะ ใส่ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แป๊บนะครับ ช่องต่อไปก็ให้เราใส่ password นะครับทุกคนพอใส่เสร็จแล้วก็ให้เรากดคำว่า login ครับผม แล้วก็กดเปิดนะฮะ มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับผมนะ ก็ให้เรากดโอเคแดงว่าได้แล้วนะคนนี่แล้วมันก็จะเป็นหน้ามืดนะฮะ นี่เราก็จะเข้ารหัสแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดเริ่มเกมอะไรไปนะครับทุกคน เนี่ยก็ประมาณนี้ครับผมนะ ก็กดเริ่มเกมได้แล้วก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคน แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย let's go.
And I can't wait so we can break apart the